<coughs> เมื่อได้แต่ทำใจ เสียเงินไปให้เธอฟรี แล้วเธอไม่ใยดี ไปซี้ใครไม่ซี้เรา เขาคนที่เธอมัก จักเขามักเธอหรือไม่ อยากให้เขาซี้หลาย บัดอ้ายคือบ่ให้ซี้ ให้ซี้แน่ อย่าเอาแต่เงิน เมินกันไปเลยนอ ขอจับดากก็ไม่ได้ หาคุยคนไปทั่ว คิดว่าตัวเป็นตาฮัก
ว่าซั่นนะ เอาไปเห็นก่อนนะลง ครับ ดีครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่อาระงมยังเจอ เชียงกงอุดร เสาร์ที่ 9 พฤศจิกา 2567 นะ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นครึ่งนะ ก่อนจะไปตัดหญ้าให้ลูกสาวแหล่อาละแงนะ แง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  แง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  ก็แค่นี่นะ ขับมาเป็นคันแบบนี้นะ อีซูซุ NP 120 เดิมๆ นะ หัวการ์ตูนนะ ก็แค่อยากเปลี่ยนเพลานะ นี่นะ มาเมื่อบ่ายนี่นะ เราทำการปลดลงมาแล้วนะ NP 120 หัวการ์ตูนนะ จะให้ความรู้แก่ท่านที่มีรถใช้นะ แล้วก็สตรีหาอะไรช่วยสามีนะ น็อตยึด 8 ตัวเปเปอร์นะ น็อตแก้คันเบอร์ 14 เนี่ยนะ กระทะ 6 น็อตเนี่ยนะ แบบนี้มีทั้งเพลาข้างยาว 33 นิ้ว 20 ร่องกับ 35 นิ้ว 20 ร่องนะ ก็คือหมายความว่ากว้างแคบนะ NP ตัวนี้นะ สะดือ 35 นิ้ว 189 เซนนะ ถ้า NP 150 กับ NQ 175 นะ มันจะ 99 เซนหรือว่า 39 นิ้วนะ เพลาข้างตัวนี้มันจะยาว 35 นิ้วนะ ร่องดอกจอก 20 ร่องเหมือนกันนะ เฟืองท้ายใส่จอกันได้นะ อยู่ที่ว่าบางรุ่นมันเป็นหน้าแปลนยอยเล็กยอยใหญ่นะ แต่ก็ทรงจานเบรกจะสโลปตัวนี้มันจะเรียบๆ ตรงๆ ตัดๆ นะ ก็แค่จะเอาแบบเบรกใหญ่ขึ้นนะ แต่เป็นกระทะยางเส้นเดิม 6 รูเนี่ยนะ 825 R16 เนี่ยนะ อันนี้กระบะเราวัดแล้วนะ ได้ 2 เมตร 17 เซนนะ อันเนี้ยก็คือกระบะขนาดนี้นะ เพลาที่เราโนฮาวเป็นกระทะ 8 น็อตแล้วเนี่ยนะ ใส่ยาง 9 เนี่ยนะ หรือว่าท่านไปใส่ 17 ครึ่ง 19 ครึ่ง เราจำไม่ค่อยได้นะ พวกไอ้ 8 น็อตแก้มเตี้ยนะ เรเดียลแก้มเตี้ยต่างๆ เนี่ยนะ หรือว่าจะเป็น 8 รู ยางสูงปกติขอบคิ้วเนี่ยนะ 10 20 เนี่ยนะ ยาง 900 เนี่ย สามารถขึ้นกันได้นะ ถ้ากำลังเครื่องท่านเหลือท่านแรงเนี่ยนะ พอเราวัด ถ้าเราใส่ยางสี่เส้นหมดแล้วนะ เราวัดขอบยาง มาหาสายฝาเนี่ยนะ มันได้ 2 เมตร 20 พอดีนะ ก็คือตะกี้มัน 2 เมตร 17 นะ มันก็จะดูเสมอกัน มันไม่สวดออกมาเยอะนะ ไม่เกินออกมาเยอะนะ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ เนี่ยนะ ส่วนมากรถที่มันกระบะกว้างกว่านี้นะ 2 เมตร 20 2 เมตร 15 2 เมตร 20 นะ FC จะรับกับงานตัวนี้พอดี ถึงแม้ตัวนี้หัวการ์ตูนอยากขึ้นก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับนะ เนี่ยนะ มันก็ดูเท่ดีนะ สวยนะ งานหนักนะ วิ่งนะ งานหนักนะ ทุกได้เยอะนะ อันนี้มาปลดลงแล้วนะ มาเปลี่ยนเป็นหกน็อต พวกเพลาข้างยาวนะ แล้วก็เบรกใหญ่นะ อันเนี้ยนะ ของเขามาดีนะ อันนี้เราตีให้ 10,000 นะ ค่าตีเทิร์น 10,000 นะ อันนี้ขับมาเป็นคัน เราไม่ต้องมารื้อถอดเช็คอะไรต่างๆนะ ว่าจานเฟืองดีหรือเปล่านะ เขาขับมาดีนะ เราเลยไม่ต้องมารื้อดูภายใน ตีให้ 10,000 แต่จบงานนี้ค่าติดตั้งด้วยประมาณไม่เกิน 30,000 บาทนะครับ มันจะมีค่าเช็ค ค่าจาระบี ค่าน้ำมันเฟืองท้าย ก็ให้ดูส่วนของคานหน้าด้วยนะ ท่านที่สนใจโทรครับ 085482 นะ ท่านอยู่ใกล้ท่านมาดูก่อนนะ ว่ายังไง แบบไหนยังไงนะ ท่านที่ใช้แผนที่เป็นนะครับ ท่านเข้า Google นะ พิมพ์ว่าอาละงมยังเจอเชียงกงอุดร ท่านพิมพ์แค่ว่าอาละงมเนี่ย มันจะเด้งมาเลยนะ กดตามมาดูระยะทางนะ นี่ ประมาณนี้นะ ถ้าอยู่ใกล้ คือบางทีเราไม่อยากรับงานเป็นคันแบบนี้แล้วนะ แต่นี่มันดูไม่ยุ่งมากเลย เลยทำให้นะ ลูกค้าเชื่อใจเรา แล้วก็ในส่วนที่เราพอทำไหวเราก็ทำนะ แต่ก็คืองานขนาดนี้ต้องให้เวลาทำงานเยอะหลายวันนะ ถ้าจะมาเช้าเย็นกลับเราวัด 2 วัน 2 วันเราทำไม่ทันนะ อันนี้ ดีว่ามีเพื่อนจ่อยก็มาช่วยเรานะ ก็เลยพอรับงานนี้ได้นิดๆหน่อยๆนะ แต่ขอเวลาเราทำงานสักหลายวันนะครับ ยกทั้งเส้นมันต้องเล็งเช็คระบบเบรก ปั๊มเบรกอะไรด้วยนะ บางอย่างเราก็ไม่ได้เซียนทุกอย่างนะ เราทำเป็นแค่พวกเฟืองท้ายกับเพลานะ พวกงานไล่น้ำมันไล่ลมเบรกอะไรเนี่ย ต้องหาคนที่เขาชำนาญมาช่วยไล่นะ แล้วงานส่วนตัวนี้นะ บางทีที่เราประกาศไป ตอนนี้เราจะทำ 65,000 แล้วนะ คือให้ท่านเข้าใจว่านะ เราไม่ได้รวมยางกระทะนะ เราทำแต่เพลาอุปกรณ์ใส่เฟืองท้าย แล้วก็ใส่เพลาข้าง ถ้ามองถามว่ารวมยางกระทะหรือเปล่านะ เราไม่รวมนะ เราทำแต่เพลากับเฟืองท้ายอุปกรณ์มันเนี่ยนะ ไม่มียางกับกระทะมาในราคานะครับ ท่านต้องไปหากระทะกับยางเองนะ นะ สนใจท่านมาดูนะ เอาที่นี้ก่อน เดี๋ยวลง เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้อาละแงก่อนนะครับ ดีครับ